สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยในรายวิชาคณิตศาสตร์ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องวงกลมและวงรีกันนะครับ ให้นักเรียนลองสังเกตรูปภาพต่อไปนี้นะครับ นักเรียนลองบอกครูสิครับ ว่ารูปภาพต่อไปนี้มีลักษณะเหมือนกันหรือแตกต่างกันอย่างไร ถ้านักเรียนลองสังเกตดีๆ จะพบว่า วงกลมและวงรีเป็นรูปที่มีขอบของรูปเป็นเส้นโค้ง ไม่มีด้าน ไม่มีมุม แต่วงรีจะมีลักษณะยาวรีกว่าวงกลม คล้ายกับขอบของจาน หรือรูปไข่ เราจะรู้ได้อย่างไรครับ ว่ารูปต่อไปนี้เป็นรูปวงกลมหรือรูปวงรี ให้นักเรียนลองพับครึ่งทั้งสองรูปนี้ครับ เมื่อพับครึ่งแล้วสองข้างของรอยพับจะต้องทับกันสนิทดังรูป จากนั้นให้นักเรียนคลี่รูปออกแล้วขีดเส้นตามรอยพับ ดังรูปต่อไปนี้ครับ จากนั้นให้นักเรียนลองพับครึ่งทั้งสองรูปนี้อีกครั้ง เมื่อพับครึ่งแล้วทั้งสองข้างของรอยพับจะต้องทับกันสนิทพอดีครับ จากนั้นให้นักเรียนคลี่รูปออกแล้วขีดเส้นตามรอยพับ ดังรูปต่อไปนี้ครับ ถ้านักเรียนลองพับครึ่งทั้งสองรูปนี้อีกเรื่อยๆ โดยไม่ให้ทับรอยเดิม เมื่อพับครึ่งแล้วให้ทั้งสองข้างทับกันสนิทพอดี จะพบว่ามีเพียงรูปทางซ้ายมือเท่านั้นที่สามารถพับครึ่งแล้วทั้งสองข้างทับกันสนิทพอดี เมื่อนักเรียนได้เส้นแบ่งครึ่งแล้ว ให้นักเรียนใช้แถบกระดาษ หรือไม้บรรทัดวัดความยาวตามเส้นแบ่งครึ่งที่เราขีดไว้ จะได้ว่าความยาวเส้นแบ่งครึ่งมีความยาวเท่ากัน เราจะเรียกว่า วงกลม รูปที่สองเราก็ทำเช่นเดียวกัน เมื่อเราได้เส้นแบ่งครึ่งแล้ว ใช้แถบกระดาษหรือไม้บรรทัดวัดความยาวตามเส้นแบ่งครึ่งที่เราขีดไว้ จะได้ว่าความยาวตามเส้นแบ่งครึ่งมีความยาวไม่เท่ากัน เราเรียกว่า รูปวงรี สรุป วงกลมเป็นรูปเรขาคณิตสองมิติ ที่มีขอบเป็นเส้นโค้ง ไม่มีด้าน ไม่มีมุม เส้นแบ่งครึ่งวงกลมมีหลายเส้น ทุกเส้นยาวเท่ากัน และตัดกันที่จุดจุดเดียวกัน วงรีเป็นรูปเรขาคณิตสองมิติ ที่มีขอบเป็นเส้นโค้ง ไม่มีด้าน ไม่มีมุม มีเส้นแบ่งครึ่งวงรีสองเส้น ที่ยาวไม่เท่ากัน และตัดกันที่จุดจุดเดียวกัน